อ้าวหยุดฟังสักนิดนึงใครที่อยากได้เครื่องมือการสร้างรายได้นะคะใครที่ยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์หยุดฟังเยโรสนิดนึงค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะที่หลายๆคนมองข้ามนะคะไม่ใช่ว่าเราทำงานอย่างสม่ำเสมอไม่ใช่ว่าเราโพสต์อย่างสม่ำเสมอนะคะการแชร์อย่างสม่ำเสมอไม่ได้แปลว่านะคะเราทำถูกไม่ได้แปลว่าเราจะได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหานะคะมันมีองค์ประกอบนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่บวกเข้ามานะคะอยากให้เพื่อนๆนะคะอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะทุกครั้งที่ทำคลิปความรู้นะคะเยโรสจะไปหาข้อมูลมาฝากเพื่อนๆแบบนี้เลยค่ะและวันนี้นะคะก็เช่นเดิมคลิปนี้เป็นคลิปความรู้ค่ะว่าเบื้องต้นนะคะทำยังไงเราถึงจะได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหานะคะทำยังไงนะคะเราถึงจะผ่านกฎผ่านเกณฑ์หลายๆคนทำมานะคะนานมากแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะไม่เคยได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้เลยเพราะเราไม่รู้นะคะสิ่งเล็กน้อยนั่นเองนะคะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะเป็นกำลังใจให้กับเยโรสเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะแชร์ไปให้คนที่ยังไม่รู้นะคะมือใหม่มือเก่าหลายคนนะคะทำมานานแล้วแต่อาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะคะและคอมเมนต์ใต้โพสต์เยโรสนิดนึงนะคะใครอยากรู้อะไรนะคะเยโรสจะไปหามาให้นะคะและไม่รู้ก็จะไปหามาค่ะมาตอบเพื่อนๆนะคะและนะคะให้เพื่อนๆหยุดฟังคลิปนี้ให้จบนะคะไม่ยาวเท่าไหร่หรอก สี่ห้า นาทีเองทุกครั้งที่พูดนะคะความรู้ก็หยุดฟังกันสักนิดนึงสิ่งที่คุณจะได้ก็คือเปิดค่าในการมองเห็นของเพื่อนคุณและนะคะคุณก็จะได้ความรู้จากช่องเยโรสไปนั่นเองนะคะเอามาถึงได้เลยค่ะข้อหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะการโพสต์คลิป การโพสต์คลิปคืออะไร การโพสต์คลิปที่ติดลายน้ำนะคะ ลายน้ำคืออะไรยายโรสลายน้ำก็คือโลโก้ โลโก้ต่างๆนะคะ สิ่งที่เห็นอยู่ณปัจจุบันนี้ที่ยายโรสเห็นค่อนข้างจะเยอะ นั่นก็คือโลโก้มาจากบ้านดำ หลายๆคนอยากได้ยินกูรูหรือนะคะ อาจารย์หลายๆท่านพูดว่าเราสามารถที่จะเอาคลิปวิดีโอนะคะ จากบ้านดำหรือบ้านต่อๆมาลงโพสต์ได้เลย สร้างรายได้ได้เหมือนกัน รูปภาพก็สร้างรายได้ได้เหมือนกันแต่นะเพื่อนฟังตรงนี้นะเราเอามาได้ก็จริงท่านเขาบอกท่านหมดหรือเปล่าเขาบอกเพื่อนหมดหรือเปล่าคะว่าห้ามติดโลโก้โลโก้ทุกแอปนะคะที่เราเอาไปตัดต่อนะคะเราสามารถที่จะเอามาโพสต์ได้ไหมได้แต่เพื่อนๆมองนะคะว่านะคะจะเป็นนะคะโลโก้ในคลิปวิดีโอนั้นติดมาด้วยหรือเปล่าติดโลโก้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆเราจะต้องบันทึกแบบไม่มีโลโก้เราถึงจะเอามาทำได้นะคะไม่ว่าเราจะตัดต่อแอปไหนก็เช่นกันนะคะเพื่อนๆคะและที่สำคัญนะคะรูปภาพก็เช่นกันเราอาจจะไปถ่ายนะคะ action สวยเป๊ะนะคะแต่นะคะเพื่อนๆก่อนที่เพื่อนๆจะเอาไปลงนะให้เพื่อนๆไปที่แก้ไขด้านบนนะเขาจะเขียนว่าแก้ไขกดจิ้มเข้าไปเลยค่ะและเพื่อนๆก็ตีกรอบให้เขานะให้โลโก้หายไปแล้วเพื่อนๆค่อยโพสต์ทำได้สร้างรายได้ได้แต่ห้ามติดโลโก้นะคะเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆค่ะและข้อสองคลิปวิดีโอที่ติดเสียงลิขสิทธิ์ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ใช่แค่เสียงเพลงนะคะเพื่อนๆคะแต่เป็นเสียงกระแสเสียงดนตรีที่เขาใช้กันนะคะเป็นเสียงกระแสพวกนั้นนะคะอาจจะนะคะเอ่อบอกได้เลยนะคะว่าเขาอาจจะบอกว่าเอามาใช้ได้นะคะเอามาเอ่อเสียงดนตรีเฉยๆไม่ได้มีเสียงร้องไม่ผิดกฎผิดเกณฑ์ผิดค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะคะถามว่าเอามาได้ไหมหลายท่านพูดกูรูบอกว่าเอาลิขสิทธิ์มาลงได้ผ่านเหมือนกันผ่านได้แต่โคตรยากบอกได้เลยถ้าเราอยากผ่านแบบขาวสะอาดเพื่อนๆค่ะให้เพื่อนๆนะคะคนที่ยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์งดใช้เพลงลิขสิทธิ์ทุกชนิดนะและงดใช้เสียงดนตรีที่เป็นกระแส เสียงดนตรีที่เป็นกระแสคือเสียงที่ไม่มีเนื้อเพลงนะคะที่เป็นลิขสิทธิ์ทั้งหมดงดเลยค่ะเชื่อเยโรสนะคะหรือใครที่ลงโพสต์ไปแล้วหรือใครนะคะที่ลงคลิปวิดีโอนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านดำนะคะ TikTok ไล่ลบให้หมดเลยถ้าคุณอยากผ่านไวอยากผ่านแบบขาวสะอาดนะคะและไปตรวจสอบได้เลยเยโรสทำคลิปให้แล้วว่าลบโพสต์ลบคลิปวิดีโอนะคะย้อนหลังนะจะนานแค่ไหนก็ลบได้เยโรสเพิ่งทำคลิปไปเมื่อวานนะคะเพื่อนๆไปตรวจสอบลบทิ้งได้เลยนะคะและถ้าใครอยากจะฟื้นลองดูว่าอยากจะใส่เพลงลิขสิทธิ์ในการสร้างรายได้นะคะทำได้แต่นานมากขอบอกอย่าทำนะคะเชื่อเยโรสนะค่ะและข้อสามใช้ภาพนิ่ง ใช้ภาพนิ่งโพสต์ในช่องคุณคิดอะไรอยู่นะคะ ถามว่าทำแอปสวยๆมาแล้วก็โพสต์ได้ไหมได้ แล้วก็แต่งตัดต่อในแอปอื่นได้ไหมได้แต่สิ่งที่ไม่ได้กับเพื่อนๆค่ะตอบได้เลยนะคะตรงนี้ก็คือว่าหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะแอปที่เราตัดต่อมานะคะมุมซ้ายมุมขวามุมบนส่วนใหญ่จะติดโลโก้นิดนึงนะคะ นะคะพวกนี้ไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆตัดออกให้หมดนะคะเพราะว่าตามมุมนะคะบางทีโลโก้ด้านบนตัดออกไม่หมดก็เอาอะไรไปแปะนะคะจะเป็นตัวหนังสือไปแปะนะคะหรือว่าเป็นดอกไม้ไปแปะก็ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆโลโก้พวกนี้รวมถึงโลโก้ของยี่ห้อโทรศัพท์ด้วยนะคะไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้ไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะบอกได้เลยนะคะว่าผิดมากๆเลยค่ะถ้าใครอยากผ่านกฎผ่านเกณฑ์แบบถูกวิธีเพื่อนๆไปลบออกให้หมดนะโลโก้ต่างๆนะคะแล้วก็ค่อยเอามาโพสต์ในภาพนิ่งของเรานะคะเพื่อนๆค่ะ และข้อสี่นะคะการโพสต์ข้อความการโพสต์ข้อความนี้สำคัญมากนะคะเพื่อนๆตัวเขียนข้อความแล้วก็ไปลงตรงช่องคิดอะไรอยู่นะคะ ข้อความนั้นๆนะคะจะต้องเป็นข้อความเชิงบวกเชิงบวกยังไงเหรือเยโรสนะคะห้ามไปด่าใครห้ามไปบูลลี่ใครห้ามไปตำหนิใครห้ามไปดูหมิ่นใครนะคะห้ามอนาจารใครนะคะหรือตัวเองอนาจารก็ไม่ได้นะคะและนะคะห้ามไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นนะคะการพูดนะคะเกินความเป็นจริงก็ไม่ได้อย่างเช่นนะคะกินนะคะตัวนี้แล้วจะขาวภายในสามวันอย่างนี้ก็ไม่ได้เขาเรียกว่าเกินความเป็นจริงนะคะและ อีกอย่างหนึ่งนะคะคือเรื่องสำคัญนะคะอย่ามองข้ามนะคะว่านะคะสิ่งเสพติดทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นขวดเหล้าขวดเบียร์นะคะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะรวมทั้งบุหรี่ด้วยนะพวกนี้ไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆคะและ ข้อความ ต่างๆที่เราโพสต์เกี่ยวกับนะคะการเมืองนะคะการเมืองชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พวกนี้งดได้งดนะคะเพื่อนๆค่ะผิดกฎผิดเกณฑ์มากๆเลยเห็นไหมพูดแป๊บเดียวก็เจ็ดนาทีบอกว่าจะพูดนิดเดียวนะคะบอกเลยว่าคลิปความรู้ทุกครั้งที่ยรถพูดนะคะเกินหกนาทีทุกครั้งเลยใครที่นะคะฟังไม่จบนะคะก็เลื่อนเป็นความเร็วให้พูดเร็วๆนิดนึงก็ได้นะแต่เยโรสจะลงคลิปดิบๆแบบนี้เพื่อให้ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่เยโรสพูดนะคะหยุดฟังให้จบนิดนึงค่ะแค่เจ็ดนาทีเองนะคะใครอยากผ่านกฎผ่านเกณฑ์ตั้งใจฟังและลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่มีประโยชน์ตั้งใจฟังนิดนึงนะใครอยากผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะคะเหมือนเดิมนะคะเป็นกำลังใจให้กับเยโรสใครดูจบคอมเมนต์มาจ้ารัก เอฟ ซี ทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ